สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมกลับมาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับนอตบ้านนานะครับ วันนี้ก็มาขุดเจาะน้ำบาดาลนะครับ ผมให้กับทางลูกค้านะครับ ผม อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ โอ้น้ำแรงมากนะครับ ผมสำหรับบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับ ความลึกที่เราเจาะไปได้ทั้งหมดด้วยกันนะครับ ผม147 เมตรนะครับ ผมตอนนี้ก็ได้น้ำแรงเลยนะครับ ผมยุติการเจาะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เตรียมที่จะ ลงท่อกันพังนะครับ ผมนี่ครับ เตรียมมาอยู่บนรถ40 กว่าเส้นนะครับ ผม นี่ครับ สำหรับบ่อที่มาตรฐานนะครับ ผมลักษณะ ควรลงท่อกันพังนะครับ ผม ทุกบ่อนะครับ วันนี้พาทุกท่านมารับชมนะครับ อีก หนึ่งผลงานนะครับ ผมที่เรามาฝากไว้นะครับ ผมจังหวัดนครพนมนะครับ นี่ครับก็คือในส่วนของตัว กองดินนะครับ แต่ละก้านที่เราตวงไว้นะครับ ผม ระยะนะครับก้านหนึ่งมี3 เมตรนะครับ เราเจาะไป เราก็ต้อง ตวงในแต่ละก้านนะครับ ผมเพื่อที่จะได้รู้ตาน้ำนะครับ แล้วก็ชั้นดินชั้นหินนะครับ แล้วก็ ตาน้ำที่พบนะครับ อยู่ชั้นประมาณกี่เมตรนะครับ ผม นี่ครับ อยู่ที่อำเภอท่าอุเทนนะครับ ผมสำหรับแปลงนี้นะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เริ่มเซาะร่องนะครับ ผมในส่วนของท่อสี่ ท่อสี่ก็จะมีในส่วนของ ร่องน้ำนะครับ นี่ครับร่องที่เราเซาะ เพื่อที่จะให้ชั้นดินชั้นน้ำนะครับ เข้ามาในส่วนของในตัวบ่อบาดาลนะครับ โอกาสที่บ่อจะทรุดจะพังนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ผมเป็นบ่อสเปคนะครับ6x4นะครับ ผมเหมือนเดิม โอ้น้ำนะครับ แรงสะใจเลย นี่ครับ สายเร็วนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับ อยากใช้บริการทีมงานของ เรานะครับ รับเจาะน้ำบาดาลทั่วไทยนะครับ ไม่ว่า ท่านผู้ชมจะอยู่จุดไหนนะครับ หรือว่าลูกค้านะครับ อยู่อำเภอใดก็ตามนะครับ ผมทีมงานของเราพร้อมบริการนะครับ ครบจบที่เดียวนะครับ ผมเจาะบ่อบาดาลติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่เห็นน้ำแบบนี้นะครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ ผมน้ำไม่ออกเรารับประกันนะครับ ไม่คิดเงิน แม้แต่บาทเดียวนะครับ ผมค่าแรงค่าน้ำมันไม่ต้องเสียให้เรานะครับ ผมพร้อมกับบริการ ติดตั้งระบบแท้งน้ำนะครับโซลาร์เซลล์นะครับครบวงจรนะครับ ผมสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ สามารถใช้น้ำได้นะครับ ผม ส่วนเบอร์โทรนะครับ 0802794699 นะครับ วันนี้พาทุกท่านมารับชมนะครับ อีก1 EP นะครับ คลิปนี้วันนี้นะครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ